อืม อืมแซ่บแล้ว โอ้กินข้าวนอกบ้านอีกแล้วนะคะวันนี้คือออกมาจากบ้านแต่เช้าแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็คงต้อง ตอนแรกว่าจะไปกินที่บ้านโอ้บ่ไหวเด้อท้องหิวเด้อ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้มากินข้าวนอกบ้านที่สายใต้กันแล้วกันเนาะ อืม ต้องกินก่อนหิวมากอืมอืม สายใต้กันแล้วกันอืม ใช่ หิวมากเออแบกกระเป๋าหนักด้วยที่กินข้าวหาที่กินข้าว ที่นี่ก็คนโล่งมากเดี๋ยวหาก่อนเออ จะเป็นไงบ้าง เออ โล่งมากกินข้าวแล้วพี่น้องมีข้าวเหนียวปลาส้ม แล้วก็เจลต่างๆแอลกอฮอล์นะคะผ้าเช็ดขวดน้ำเรียบร้อยเตรียมพร้อม กินข้าวกันเด้อพี่น้องอืมอืม เป็นไงนะ ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนเออ ฉีดแอลกอฮอล์เช็ดมือก่อน อืม เช็ดมือเตรียมพร้อมเรียบร้อย มันบ่มีหม้องกินข้าวเนาะออกมาออกมาฉีดยาแต่เช้าพอออกมาฉีดยาแต่เช้ามันก็บ่มีเวลาเลย เลยต้องกินอยู่นี่ล่ะอืม กินอยู่นี่ อืมปลา ปลาส้ม ปลาส้มนะพี่น้อง อืม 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 กินข้าว กินข้าวก่อน อืม อืม ข้าวเหนียวกับปลาส้ม อืม ครับ อืม ปลาส้มอืม ปลางาม ข้าวเหนียวห่อแบบนี้อืม อืม แซ่บแซ่บอืม แซ่บหลาย ปลาส้มตัวบักงามอืม ข้าวเหนียวนำอืม กินอวดกินอ้างอีกแล้ว อืมกินก่อนนะคะ อืม ภัตตาคารยังสู้ไม่ได้ หากินยากก็อืม การเดินทางกินอยู่เหมือนคน จะอะไรที่อยู่อาศัยยังไงอย่างนั้นอืม ใกล้เคียง อืม เตรียมพร้อมยอมรับความลำบากเลย อืม ลำบากก็อยู่ได้อืม เมื่อไหร่เรารวยอืมก็ยิ่งอยู่ได้ใหญ่เลย อืมขนาดลำบากยังอยู่ได้เลยอืมไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะรวยรวยเมื่อไหร่ค่อยว่าไปอืม นะครับกินอดกินอ้างอืม อืม อืม กินอวดกินอ้างต่อ อะไรปะอืม ปลา ปลาส้ม เนื้อหลายๆอืม ครับครับ อืม กินพริกอืม อืมอืมพริกคักๆอืม ตักแล้วสู อืม อืม อืมแซ่บครับ อืม กินพริก อืม <laughs> มาที่สายใต้ใหม่เออ มีจุดคัดกรองเรียบร้อย เออ ได้เวลาที่จะกลับแล้วนะคะ กินข้าวแล้วอะไรแล้วเรียบร้อยเออกลับสักทีกลับสักที เหนื่อยแล้ว ฉีดยานะเอออาการปกติไม่มีอะไรค่ะ ไม่ปวดหัวไม่ปวดแขนนะครั้งนี้ก็ฉีดเข็มที่สองรู้สึกว่าจะจะดีอยู่ไม่เป็นไม่เป็นไร สู้ๆนะทุกคนนะ